สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในหน่วยการเรียนรู้วันเด็กวันครู วันพุธที่ สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือความสำคัญของวันครู แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันนะคะ ครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาฟังมาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เด็กๆสะพายกระเป๋า เดินเข้ามาในโรงเรียน ทุกคนต่างมันอ่านเขียน มาโรงเรียนด้วยความสุขใจ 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
เพลงก็จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูความสำคัญของวันครูกันเลยดีกว่าค่ะ Teacher Day หรือวันครูนะคะ จะตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกๆปี วันครูนะคะมีขึ้นครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อย โดยวันครูนะคะ จะมีการประกอบพิธีโดยให้นักเรียนหรือลูกศิษย์นะคะ ได้ระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์นั่นเองค่ะ ซึ่งคำขวัญวันครูปีนี้นะคะ ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า คือ ครูวิถีใหม่ ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาตินะคะ ต่อมาเรามาดูความสำคัญของวันครูกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือให้เด็กๆระลึกถึงพระคุณของคุณครู สอง ให้ครูตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูใบงานกันเลยค่ะ